มาเบิ่งบรรยากาศครับยามเช้า ฝนตกเนาะ มาเก็บตกครับผมเพราะว่ามื้อนี้ก็สิเดินทางกลับแล้ว นะครับภู นี่นะครับฝนตกยาวเลยครับ ฝนตก มาเบิ่งแม่น้ำแม่น้ำโขงน้ำหลายครับปีนี้ มันก็เลย บั้งไฟพญานาคเลยบ่ขึ้นหลาย มันรวมกันได้แค่สิบเอ็ดลูกนึงมั้งครับอยู่นี่ เบิ่งรถครับน้ำไหลเชี่ยวเลย แม่น้ำโขงกับบรรยากาศฝนตกเนาะ สุดยอดเลยครับ ตกครับตกแน่ วันนี้เขาสิบ่ได้ขายนะมั้งครับนี่ บ่ได้ขายก็เก็บ เก็บของไป นี่ครับ เก็บของบ้านเลยเก็บของกลับอุดรครับผม เอา นี่ครับ ถึงวัด มาหาเก็บตกบรรยากาศช่วง นะครับแม่น้ำ ทางลงเนาะ อุ้ยน้ำไหลเชี่ยวว่าแม่นละแม่ครับ เพราะว่าอันบั้งไฟเลยบ่ค่อยขึ้นนะขึ้นแค่สิบเอ็ดลูกเท่านั้น รวมแล้ว แต่อำเภอรัตนวาปีปีนี้สิเป็นจังไดเนาะ ว่าสิขึ้นหลายขึ้น แต่ก่อนบ่ ปีนี้โพนพิสัยขึ้นหน่อยครับ รอเบิ่งติดตามข่าวเนาะ งานก็คือคือสิหยุดเลยละมั้งครับมื้อนี้แต่ว่างานมีการประกวด ประกวดอัน นางหยังก่อ มีประกาศประกวดต่ออยู่ครับ ธิดาบั้งไฟเนาะธิดา บั้งไฟ ยังมีงานประกวดอยู่ถ้าฝนตกก็สิ อาจสิเลื่อนหรือยกเลิกครับ ส่วนสภาพนี้แล้วก็ น่าสิยกเลิก กลัวพายุมันมาเนาะ เด้งไหมครับสอง พายุยังก่อพายุมาเหล่านะครับ มันก็บอกว่าเก่งเนาะ เบิ่งภาพไปครับผม